ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ดิฉันนะคะนางสาวสุรีวัลย์ ปักกังเวสังครูผู้ช่วยกศนอำเภอห้วยราชค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นระดับม.ปลายนะคะ ในเรื่องของพันธุกรรมนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันว่าพันธุกรรมอ่ะติดต่อยังไงบ้าง แล้วก็ สามารถส่งผ่านทางไหนได้บ้าง รวมถึงมีโรคอะไรบ้างที่ส่งต่อทางพันธุกรรมนะคะ ก็เข้าสู่เนื้อหาได้เลยค่ะ พันธุกรรม ความหมาย หมายถึงการถ่ายทอดลักษณะของสิ่งมีชีวิตจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่ง หรือจากบรรพบุรุษไปสู่ลูกหลาน เช่น ลักษณะสีผิว ลักษณะเส้นผม ลักษณะสีตา เป็นต้น ถ้านักเรียนสังเกตจะเห็นได้ว่า บางครั้งจะมีคนทักว่ามีลักษณะเส้นผมเหมือนพ่อ หรือลักษณะสีตาคล้ายกับแม่ ซึ่งลักษณะต่างๆเหล่านี้จะถูกส่งผ่านจากพ่อ แม่ไปยังลูกได้ หรือส่งผ่านจากคนรุ่นหนึ่งไปยังคนอีกรุ่นต่อไป เราเรียกลักษณะดังกล่าวว่า ลักษณะทางพันธุกรรม ในการพิจารณาลักษณะต่างๆ ว่าลักษณะใดเป็นลักษณะทางพันธุกรรมนั้น จะต้องพิจารณาหลายๆรุ่น หรือหลายๆชั่วอายุ เพราะลักษณะทางพันธุกรรม พันธุกรรมบางอย่างอาจไม่ปรากฏในรุ่นลูก แต่อาจปรากฏในรุ่นหลานได้ โรคติดต่อทางพันธุกรรม โรคที่เกิดจากยีนเด่น เกิดจากการที่ทารกได้รับยีนเด่นมาจากพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่ง ซึ่งการได้รับยีนเด่นที่มีพันธุกรรมผิดปกติเพียงหนึ่งยีน ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดโรคทางพันธุกรรมได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างจากโรคยีนด้อยที่ต้องมียีนด้อยสองยีน จึงจะทำให้มีโอกาสเกิดโรคทางพันธุกรรมได้ โดยโรคที่เกิดจากยีนเด่นได้แก่ โรคประสาทชักกระตุก โรคท้าวแสนปม และโรคถุงน้ำในไตเป็นต้น โรคติดต่อทางพันธุกรรมยีนด้อย เป็นโรคที่เกิดจากการได้รับยีนด้อยจากพ่อและแม่ โดยจะแสดงอาการก็ต่อเมื่อพ่อและแม่อยู่ในสถานะเป็นพาหะทั้งคู่ เด็กที่เกิดจึงมีโอกาสเป็นโรคที่เกิดจากยีนด้อย หากมีเพียงพ่อหรือแม่แค่คนใดคนหนึ่งเป็นพาหะ หรือมีอาการป่วยเพียงคนเดียว โอกาสที่เด็กจะได้รับยีนที่แสดงโรคก็จะน้อยลง โรคที่เกิดจากยีนด้อยได้แก่ โรคเม็ดเลือดแดงในรูปเคียว โรคซิสติกไฟโบรซิส โรคฟีนิลคีโตนูเรีย และโรคถุงน้ำในไตในยีนด้อย โรคทางพันธุกรรมที่พบได้บ่อย โรคที่เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมมีมากมายหลายชนิด ขึ้นอยู่กับความผิดปกติของสารพันธุกรรม แต่ที่พบได้บ่อยนั้นได้แก่ โรคถุงน้ำในไต โรคเม็ดเลือดแดงรูปเคียว โรคประสาทชักกระตุก ดาวน์ซินโดรม โรคธาลัสซีเมีย โรคซิสติกไฟโบรซิส โรคฮีโมฟีเลีย และโรคตาบอดสี การรักษาโรคทางพันธุกรรม โรคทางพันธุกรรมเกิดขึ้นจากสารพันธุกรรมที่เป็นแหล่งกำเนิดของเซลล์ในร่างกาย จึงทำให้โรคทางพันธุกรรมส่วนใหญ่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ ทำได้เพียงรักษาตามอาการ หรือประคับประคองสุขภาพของผู้ป่วยให้สมบูรณ์มากที่สุด นอกจากนี้ผู้ป่วยโรคทางพันธุกรรมจำเป็นต้องพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอเพื่อติดตามอาการ และป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในภายหลัง ในปัจจุบันมีการรักษาแบบใหม่ที่เรียกว่า การรักษาด้วยวิธียีนบำบัด ซึ่งเป็นเทคนิคการรักษาที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงยีนของผู้ป่วย ทำให้เกิดความผิดปกติลดลงหรือหมดไปได้ แต่การรักษาดังกล่าวก็ยังไม่มีผลยืนยันว่ามีประสิทธิภาพเพียงใด และยังคงอยู่ในระหว่างการศึกษาวิจัย ตัวอย่างโครโมโซมนะคะ ผู้ชายจะมีโครโมโซม X Y ส่วนผู้หญิงจะมีโครโมโซม X X ดังนั้นเมื่อแยกออกแล้ว ผู้ชายจะมีโครโมโซม X และ Y ผู้หญิงจะมีโครโมโซม X และ X เมื่อทำการผสมพันธุ์กัน หรือเรียกว่าปฏิสนธิ จะทำให้เกิดโครโมโซมคู่ใหม่ ซึ่งเป็นคู่ของ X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  Y และ X Y ทำให้เกิดสองเพศ คือเพศหญิงและเพศชาย โอกาสการเกิดคือ ห้าสิบ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างโครโมโซมด้านขวามือ มนุษย์จะมีเซลล์ ซึ่งในเซลล์จะมีนิวเคลียส ถัดจากนิวเคลียสจะมีโครโมโซม ซึ่งในโครโมโซมก็จะมี ดี เอ็น เอ ตัวอย่าง โรคกล้ามเนื้อแขนขาลีบเป็นลักษณะด้อยบนโครโมโซม X ถ้าชายเป็นโรคกล้ามเนื้อแขนขาลีบ แต่งงานกับหญิงที่เป็นพาหะ ลูกจะมีจีโนไทป์และฟีโนไทป์เป็นอย่างไรในอัตราส่วนเท่าไร กำหนดให้ M แทนยีนควบคุมลักษณะปกติ และ M เล็ก แทนยีนควบคุมโรคกล้ามเนื้อแขนขาลีบ หญิงเป็นพาหะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ชายกล้ามเนื้อแขนขาลีบ เอ็กซ์ วาย เมื่อผสมกันออกมาได้ลูก จะได้ลูกสาวที่มีลักษณะปกติ ลูกชายลักษณะปกติ ลูกสาวกล้ามเนื้อแขนขาลีบ ลูกชายกล้ามเนื้อแขนขาลีบ ดังนั้น ถ้าหากมีการผสมพันธุ์หรือปฏิสนธิระหว่างผู้ที่เป็นพาหะ จะทำให้อัตราการเกิดโรคที่เป็นพันธุกรรม มีอัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อหนึ่งทั้งเพศชายและเพศหญิง ค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะในเรื่องของพันธุกรรม ว่าพันธุกรรมมีการติดต่อยังไงบ้าง มีการส่งต่อยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีการบอกวิธีการดูแลรักษาของโรคทางพันธุกรรมด้วย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนักศึกษานะคะที่ติดตามรับชมคลิป เรามาพบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ